ครับพี่น้องเขากะมาหอดคันที่สองนะครับของรอบนะครับ อยู่ที่บ้านเชียงใหม่นะครับ น่าจะเป็นคัน คันที่สามหรือคันที่สี่ของหมู่บ้านพี่น้องผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าบางหันก็เห็นบ้านลูกค้าเก่านะครับ ก็ห่างกันประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตั้งหลักก่อน มันเป็นตมบ่ล่ะสุเชิญ คือบ่เฮ็ดพี่ เพราะว่าอันนั้นเป็นตมไหมมองรถเกี่ยวไหม นะครับ เพิ่งมาถึงพี่น้องเด้อนะครับ เรากะไปเบิ่งรถนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับกะเรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับให้ เอฟ ซี ผมนะครับ แล้วก็มาต่อด้วย แอล ห้าสิบ นะครับอยู่ที่บ้านเชียงใหม่ ไอ้รถรถเอารถเปียบอกก็ได้ เราไปทางใดเบิด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม รถใหม่ๆอยู่นะครับน่าจะบ่ทันได้โดนนะครับเบิ่งดอกยางแล้ว น่าจะประมาณ ยังบ่ทันได้หรือประมาณปีนี่นะครับรถ โอ้รถเราหลาย ฮะ มันห่มบ่หน้าบ้าน โอ้ยเพื่อบ่ไปเบิ่งก่อนก็ซั่น ไฟย่านไฟมันมีปัญหาไหม เห็นแล้วโทรศัพท์อยู่นี่เด้ว่าหั่น นี่พี่น้อง แอล ห้าสิบ สีน้ำเงินนะครับสวยๆเหมือนเดิมนะครับ รถใหม่ รถใหม่ๆเลยเนี่ยพี่น้องเด้อนี่ น่าจะเป็นปีนี้บ่พี่น้อง นะครับ แอล ห้าสิบ สีน้ำเงินงามเลยแล้วเนี่ยคันว่าหามันสีจางหน่อยนึงแต่ว่าเข้มคือเก่า แต่นี่รถใหม่ หน้าบ้านมีหม้องเฮ็ดบ่ แถวนี้เขาเจ้าปลูกมันให้นาหลายครับกำลังคนก็กำลังถอนก็มีพี่น้อง แล้วก็ กำลังปลูกก็มีนะครับเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะครับเด้อ ก็จะสิเป็นมันไร่นานะครับแถวโพชัยนะครับร้อยเอ็ด โพนทองหมู่นี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดมันไร่นา หลายอันนี้ก็สิเป็นไร่นานะครับนี่ สงสัยเพิ่นบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดข้าวล่ะเบิ่งทรง ทางนั้นก็สิเป็นมันไร่นานะครับหญ้ากำลังขึ้นเพิ่นกำลังเสียหญ้าแตกบึ้มๆอยู่ครับ สิมีบางส่วนนะครับแต่ว่าส่วนน้อยผมเห็นเขาเจ้าหว่านข้าวครับส่วนมากผมเห็นแต่เขาเจ้าอั่นนี่ไหมเฮ็ดมันไร่นากันนะครับนี่กำลังขึ้นฝนสงสัยสิตกบักแฮงนะครับเมื่อคืนนี่ ไปเบิ่งข้างหน้าดู แล้วก็ส่วนมากเขาเจ้าไอ้ใช้สลีแบบนี้นะครับ ผมใส่สลีแล้วก็เอารถไถลากแล้วก็ฟันเทิงรถจังซี่นะครับพี่น้องโยนขึ้นไปฟันเทิงรถนะครับ แต่ว่าอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นเห็น เห็นคันนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ บ้านเชียงใหม่พี่น้องเด้อหลายคันแล้วนะครับ ผมจำได้ว่าต่อคันที่สามหรือคันที่สี่บ้านเชียงใหม่เฮา มันแม่น
หลายคันคัน
มันหลายคันแล้วเด้อ
ยังเห็นอยู่หั่น
ก็คันหนึ่งวังหัวสีชมพูหั่นล่ะ บ้านเชียงใหม่ ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับเด้อบ้านเชียงใหม่นะครับ เนี่ยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็เป็นคันที่สองนะครับของรอบนะครับแล้วก็ คันต่อไปนะครับจะไปที่นะครับ พุละครับผมอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็น แอล ห้าศูนย์ แอล สี่ศูนย์ หนึ่งแปด นะครับอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับเมื่อ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดไปคันเดียวนะครับผม ออกจาก ประคำก็ที่ไปอำเภอบึงกาฬอำเภอไอจังหวัดบึงกาฬ อำเภอศรีวิไลนะครับผมที่ไปบึงกาฬต่อเลยนะครับ แล้วก็มาตลอดนะครับงานงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็กราบเชิงลูกมีแต่ เอฟ ซี เก่าๆผมเบิดเลยนะครับทุกมื้อนี้ เอฟ ซี เก่าเฮาเบิดเลยนะครับที่สั่ง คือ เอฟ ซี เก่าหมดนะครับนี่ ที่ว่าผมมาติด ส่วนมากเลยครับเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ๆที่เพิ่นติดตามเฮาแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่า นั่นเพิ่นก็ติดสั่งแต่เพิ่นก็ทันได้มีทุนมีฮ้อนเพิ่นก็เอาไว้ก่อนนะครับให้ได้เลาะกู้มันกู้หยังก่อนจังซี่นะพี่น้องเด้อหน้าบ้านได้บ่ โอเคนะครับ เดี๋ยวย้ายไปหน้าบ้านพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีครับห้อยฝนตกแห้ง นี่ครับเปลี่ยนหม่องนะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้ ไปหาบ้านลูกค้าอีกคันหนึ่งบ่ไกลกันนะครับ มันเชียงใหม่ โอเคพี่น้องเนาะจังไปติดตามชมผลงานของเฮาได้นะครับ ว่ามันจะเป็นจังไดงามแบบใดนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ก็ เป็น แอล ห้าสิบ นะครับผมอยู่ที่บ้านนะครับ บ้านปากช่องนะครับตัวนี้ กำลังลอง นะครับระบบน้ำมันแล้วก็นะครับ ปิดฝามันอยู่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดงานะครับชุดงาเกาะของเฮานะครับผม ด้ามให้ทุกจุดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะออกมายกให้พี่น้องเขาเบิ่งข้างนอกนะครับ ตัวเชิญเอาออกไปข้างนอก เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ไปพ่อกันญี่ปุ่นเหรอครับพี่น้องประคำบุรีบุรีรัมย์นะครับเด้อ เดี๋ยวจะออกมายกอยู่ข้างนอกนะครับทดสอบใน เอฟ ซี เอาเบิ้งนะครับผม ตัวนี้ มาแล้วนะครับคันที่สาม ของหมู่บ้านนะครับผมตัวนี้ โอ้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคันที่สองนะครับ เวลาก็อยู่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ตัวนี้ โอ้พอไม่ดังขนาดนี้พี่น้อง นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ใกล้ที่ฮอดฤดูกาลนะพี่น้องเด้อนะครับผมถ้าผู้ใดนะครับมีทุนนะครับกะสั่ง ไว้ล่วงหน้าไปเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับสำหรับอูเฮาไปติดตั้งให้พี่น้องเฮา ฮอดบ้านฮอดซองเลยนะครับผมติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับ ข้างหน้าก็สวยดุดันนะครับผมตัวนี้ นะครับไปดันได้ปกติ นะครับ ติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อยกสูงพร้อมครับเหล็กล้างน้ำทั้งคันหัวอัจระบีอยู่แปดหมองนะครับ ตัวดึงใกล้มือนะครับผม นี่จังหวะวางกับพอดีนะครับ ใช่ล่ะ เอาเสือครับอันนั้นมาเร็ว ไปโซเชิญ ถอยขึ้นไป ฮะ เออ บอกเขาถอยด่าขึ้นไปรถว่ารถออกมาบอกเขารถออกมาก็ได้ เบอร์โทรนะครับพี่น้องอยู่ใต้ลิงก์ ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อนะครับ มีคลิปไปเบิ่งแทบทุกมือแหละครับ นี่มาแม่ เสียไหมแล้ว
ปากกาปากกาด้วย
เอา เบิ่งแล้วติ ผู้ถือกล้องไปทางไหนผู้ถือกล้องอ่ะ นี่ครับจับตัวเอาฉลากมาให้พี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆดู คันที่สามเด้อนี่ได้ลงอันนี้ นี่นะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับ อาจจะมีหลายรางวัล
อาจจะมี มีปุ๋ยมีหยังให้ทีละสอบนะ
<laughs> ให้ไปหาไปรับเอาเองนะตี
รับเองสิ
เออได้ปุ๋ย
ไปรับอยู่โคราชพุ่นละตี
อีสอบหนึ่งเราคนละ
เสียเสียเสียพี่น้องเบิ่งนำนี้ เสียเฮามีแถมพร้อมครับบ่ต้องห่วง มีแต่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยครับ นี่นี่ครับ นี่แหละเสียอูเฮานะครับ ไพฑูรย์การเกษตรเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับพี่น้องนี่คันที่สามของหมู่บ้านนั่นน่ะเนาะ
เบอร์โทรนำนะครับเบอร์โทรหัดเดี๋ยว
นะครับอันที่สามครับ
บ่มีเบอร์โทรนี่
ติดต่อบ่ได้แล้ว
ติดต่อบ่ได้เขาบ่ส่งมาให้เด้อ ร้านทองมันร้านเขาส่งให้เองเลยเด้อ
ก็ออกคันนี้ก็ได้ท่องเส้นหนึ่งอยู่
อืมนี่ครับเอาให้เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำนี่
นี่ครับ
จริง
บ้านใด
คันที่สามนะ
ของจริงเลยครับ
บ้านใดของแท้นะบ่ได้มีตัวบ่ต้มเด้อ
ของแท้
บ้านหยังนี่ บ้านเชียงใหม่เห็นบ่
บ้าน
บ้านโนนสว่างครับ
บ้านหยัง บ้านโนนสว่าง
มากนะครับตำบล
บ้านโนน
ตำบล
เชียงใหม่
สว่างตำบลเชียงใหม่
ครับผม
นี่ครับเบอร์โทรตามนี้เอ้าเบอร์โทรครบอยู่ตัวเนาะ
ครบครับ
เออครบหมุนหมุน นี่ครับผม อันนี้กล้องฉุกเฉินนะครับหัวตะเฮ็ดมาเช้านี่ พอดีซื้อของมาไว้เบิดแล้วล่ะบัดนี้มันลืมครับ
เนี่ยก็เอิ้นกล้องดำ
ก็เลยกล้องกล้องฉุกเฉินนะครับผม
กล้องดำกล้องดำเนี่ย
ผมนี่แหละผมสั่งขึ้นมาเมื่อเช้านี่ครับ
เอาเจ้าของหยอดเองเลยครับ
เอายอดยอดมันมัน
เออมันหมานเด้ อ
มัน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 เออปีใหม่นะครับจับฉลาก นั่นแหละครับเดี๋ยวบ่แน่อาจสิเพิ่มขึ้นมาให้อีกก็ได้จักเส้นสองเส้นนะครับพี่น้องแต่ว่าขั้นแรกก็สองเส้นก่อนเส้นละสลึงครับ ตัวนี้นะครับจอยรางวัลนะครับผม มีกิจกรรมให้เล่นมันสิได้มีลุ้น <laughs> งั้นเนาะมันสิได้คิดฮอดกันโดนๆตัว มันค่อยมีความหวัง เออมันสั่นได้ไหม
หนึ่งกระสอบ
ไปเอาเองที่โคราชปะติ <laughs> ป้าดสิปุ๋ยตินี่ครับก็สวยงามพี่น้องเด้อตัวนี้ ก็คือเก่าแหละครับคล้ายๆเดิม นะครับ ตัวนี้ก็ใกล้ใกล้มือนะครับมัน นะครับพวงมาลัยก็หาลังเทียเก่าออกก็ได้นะครับถ้ามันบ่เคียง <laughs> นี่ครับ พวงมาลัยนะครับอัดหัวอัดจระบีให้ใส่ให้ในเด้อ อืม วันนี้ก็ตั้งแก้วน้ำก็น่าจะได้ครับก็น่าจะได้สิบไลอยู่นะครับนี่ แล้วก็ตัวดึงนะครับ ใกล้ๆมือเบิดพี่น้องเด้อวางระบบให้ คือให้มันสมดุลมากที่สุดแหละครับการวางการเฮ็ดหยังทุกอย่างสัดส่วนนะครับ ให้มันดีๆเบิดนั่นแหละพัฒนามาเรื่อยๆ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็สิกลับบ้านครับมื้ออื่นมื้อฮื้อวันที่สามสิบเอ็ดไปพอกันอยู่จังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเด้ออำเภอปะคำนะครับผมที่สิบแรงสีน้ำเงินคือคือเก่าครับ แล้วก็ที่ไปบึงกาฬนะครับรอบต่อไปจะไปบึงกาฬอีกบึงกาฬน่าจะเป็นวันที่สองนะครับติดตั้งอาอาจหยอกเดินทางวันที่หนึ่งย้ำแรงนะครับย้ำบ่ายนะครับผม บึงกาฬอยู่ที่อำเภอศรีวิไลนะครับ แล้วก็ที่วนกลับมาอยู่ที่ อำเภอกาบช่องจอมนะครับช่องจอมอีกฐานที่หกคานบนอีกนะครับมันหลายคันพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องเด้อบัตรที่นี่ ถึกใจอยู่ตัวเนาะถึกใจปะ นี่ยังสั่นเห็นไหม